สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับช่องแส่วคำแล้วเนาะ แส่วคำจะพาเข้าครัวแต่งกินแบบบ้านๆคือเก่าเนาะ แต่งกินแบบง่ายๆสไตล์แส่วคำเนาะ มื้อนี้แส่วคำจะพาเข้าครัวเฮ็ดกุ้งกันเนาะพี่น้อง มามาเบิ่งนำกันว่าแส่วคำจะเฮ็ดเมนูนี้เป็นแบบใดมาเบิ่งนำกันเลยเนาะ สำหรับเครื่องปรุงที่ว่าแส่วคำเฮ็ดในมื้อนี้แม่นน้ำกุ้งเนาะ กุ้งแม่นแส่วคำได้เอามาล้าง ใส่น้ำเกลือสองน้ำเนาะพี่น้อง ที่ว่าแส่วคำจะมา อั่น คั้นน้ำเกลือสองน้ำล้างให้สะอาดเนาะ หลังจากนั้นก็ใส่มะนาวลงไปเนาะ ใส่มะนาวลงแล้วคนปะไว้ประมาณห้านาที หลังจากนั้นก็มาลวกน้ำร้อนสะดุ้งหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันว่าเมนูนี้สิออกหน้าตามาเป็นแบบใดมาติดตามกันเลยเนาะ บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวหรือว่าพี่น้องฝั่งไทยหรืออยู่ทางต่างประเทศเนาะ เมื่อเข้ามารับชมคลิปของแส่วคำแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องแส่วคำเนาะ ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ไว้เนาะ แส่วคำอาจจะไปช้าแหน่ ถ้าท่านใดที่ว่าแส่วคำยังบ่ได้ไปฮอดไปถึงเนาะ ก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยเด้อ แส่วคำจะค่อยๆย่อยไปหาเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เวียกหลายแหน่หน่อยนึงเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อถ้าไปช้าเด้อ มาเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้อง ว่าหน้าตาสิเป็นออกมาเป็นแบบใดเนาะ มาชมนำกันเลยเนาะว่าก้อยกุ้งของแส่วคำสิออกมาเป็นหน้าตาแบบใดเนาะ สิเป็นตากินบ่หรือว่าจั่งใดก็ติเตียนได้เลยเนาะ ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชมและ
เลย
ให้กำลังใจเนาะ ขอขอบใจเด้อ ให้มันได้ประมาณอีกหนึ่งนาทีนะคะ เมื่อก้อยกุ้งของเราแล้วเนาะ เราก็มาเตรียมใส่จานเลยเนาะ ซูมไกลหลายเอาไกลๆหน่อยนึง มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อกินก้อยกุ้งแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยกุ้งของแส่วคำก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะก้อยกุ้งแบบบ้านๆเนาะก้อยกุ้งใหญ่ก้อยกุ้งแม่น้ำที่ว่าเพิ่นขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปเนาะผักกับของแส่วคำก็บ่ได้มีหยังเนาะก็มีแต่ผักกาดเขียวแล้วก็ ผักชีลาวเนาะแล้วก็ หอมบัวใบเนาะพี่น้องที่ว่าแส่วคำมากินกับข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องมามามากินนำกันแซ่บๆนำกันเด้อสุผู้สุคนเด้อมาเด้อมาเด้อ